วิใครโทรเข้าเนี่ย ฮัลโหลค่ะ อ๋อได้ค่ะค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะออกไปเอาค่ะ
โชคดีนะมึง
คุณหมอคะ แล้วฉันจะได้ออกโรงพยาบาลวันไหนคะเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ออกได้แล้วค่ะ สะเก็ดแผลที่หลังของคุณก็เริ่มแห้งดีแล้ว ไม่เป็นไรแล้วนะคะ งั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะ
ขอบคุณมากค่ะหมอ
ค่ะ
ใครทำฉันวะเนี่ย พี่เติร์ด
นี่แกมาบ้านฉันมีเรื่องอะไร
แกยังมีหน้ามาถามอีกเหรอว่าเรื่องอะไร แกน่าจะรู้ดีที่สุดนะ
นี่แกพูดเรื่องอะไรฉันไม่รู้
แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าแกเอาอะไรใส่ไปในหม้อของฉัน
แกอย่ามาพูดมั่วๆนะบ้านสกปรกอย่างนั้นมันหมาอยู่ฉันเนี่ยน่าจะเดินเข้าไป
งั้นแกดูนี่นะ
เฟิร์นนี่ลีลาเยอะเหมือนกันนะ
หนูก็ทำกับพี่แบบนี้แค่คนเดียวนะ
จ้า
พี่ ถุงแตกหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ
คือ
ไปไปอาบน้ำกินข้าวได้ละ
แต่ว่า
เออไปไป นะไปไปไปอาบน้ำไป ได้เงินอีกแล้วกู อิ่มยังจ๊ะ
อิ่มแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำก่อนนะพี่ยังหิวน้ำอยู่เลย
ได้ค่ะ พี่เติร์ดอัดคลิปเราไว้เหรอเนี่ย
มาแล้วจ้า
พี่เติร์ดข้อความในมือถือพี่หมายความว่ายังไง นี่ พี่แอบถ่ายตอนเรามีอะไรกันงั้นเหรอ พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
นี่เฟิร์สจะหวงตัวอะไรขนาดนั้นแค่คลิปที่เราเอากันทำไมยังทำไม่ได้และเราหากินแบบเนี้ย หาเงินง่ายกว่าอีก ไม่ชอบเหรอเงินอ่ะ
ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้ ถ้าพี่ไม่ลบคลิปฉันจะไปแจ้งความ แล้วเราก็ไปเจอกันที่ศาล
ไปแจ้งดิ พี่ไม่กลัวหรอก
ได้ เจอกัน ฉันรู้นะว่าแกแค้นฉันที่ฉันทำแบบนี้กับแกแกถึงทำแบบนี้กับฉัน
เออ มึงรู้ความจริงแล้วก็ดีแต่กูจะขอเตือนมึงไว้ก่อนเลยนะถ้ามึงไม่ไปถอนแจ้งความกูแล้วก็ กูจะเอามึงให้ถึงชีวิตเลย
เออเอาเลยกูก็จะเอาคืนมึงเหมือนกัน ทีนี้แหละ กูจะรอดูว่าชีวิตมึงกับชีวิตกูใครจะชิบหายกว่ากัน
ผู้หญิงอย่างมึงเนี่ยนะ จะมาเอาคืนกู
ฮะ รู้ไหมว่าทำไมกูถึงกล้าพูดคำนี้
ทำไมล่ะ
ถ้าแกอยากรู้อะนะ แกก็ต้องลบคลิปทั้งหมดแล้วเดี๋ยวฉันจะบอกให้ อ๋อ และอีกอย่างอะนะ ฉันจะถอนแจ้งความให้แกด้วย
มึงแน่ใจนะ ว่ามึงจะถอนแจ้งความถ้ากูลบ
จริง
ลบก็ได้ ลบหมดละ
กูเป็นเอดส์
อะไรนะ มึงเป็นเอดส์
ใช่ กูเป็นเอดส์ มึงไม่สงสัยเหรอว่าทุกครั้งที่เรามีอะไรกันอ่ะกูจะให้มึงป้องกันตลอด แต่บังเอิญวันนั้นถุงแตกกูก็จะพูดเรื่องนี้กับมึงแล้วแต่มึงไม่ให้พูดเอง คนเลวอย่างมึงอะนะต้องเจอแบบนี้แหละถึงจะได้สะสม ขอให้ชีวิตหลังจากนี้ มึงมีความสุขกับโลกใหม่ที่กูมอบให้ โชคดี
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วเรื่องถอนแจ้งความกูล่ะ
อะไรนะ ไม่ได้ยินอะถอนถอนอะไรหรอไม่รู้เรื่องอะไปแล้วนะบ๊ายบาย
เฮ้ย มึงกลับมาก่อนกลับมาเลยนะ กลับมา พวงมาลัยครับพวงมาลัยครับ พวงละยี่สิบครับ วันนี้ก็ขายเกือบหมดแล้วนี่ ลองโทรหากิฟดูว่าเขาทำอะไรอยู่ ทำไมไม่รับสายเนี่ย ขายต่อดีกว่า พวงมาลัยครับวันนี้วันพระพวงละยี่สิบครับขายถูกๆครับ พวงมาลัยไหมครับ
เสียงเหมือนสามีฉันเลยอะ
วันนี้วันพระ
หรือว่าจะเป็นเขา
ขายถูกๆครับพวงละยี่สิบบาทครับ พวงมาลัยครับพวงมาลัยครับ พวงมาลัยครับ
สามีฉันจริงด้วยอะ
พวงมาลัยไหมครับ
คุณ อย่าบอกสามีฉันนะ
วันนี้วันพระ ขายถูกๆครับพวงละยี่สิบบาทครับ
ได้ได้
พวงมาลัยครับ ขายถูกๆเลยครับพวงมาลัยครับ สวัสดีครับพี่พวงมาลัยไหมครับใส่ไว้ในรถก็ได้นะครับ
ไม่เอา ฉันไม่ชอบไปขายที่อื่นไปสกปรก
พี่ผู้หญิงสนใจไหมครับเดี๋ยวผมลดให้
เฮ้ย ก็บอกไม่เอาไงไปขายที่อื่นแล้วก็อยู่ให้ห่างรถฉันด้วย ไป
ครับ ขอโทษครับ
ไปแล้วคุณ
ขอบคุณนะคะ
ดูสิวันนี้ขายได้เท่าไหร่ โห ถ้าขายดีแบบนี้ทุกวันก็ดีสิ กิฟ มาพอดีเลย กิฟรู้ไหมวันนี้พี่ขายหมดเลยนะ และตอนนี้เราก็มีเงินที่จะไปตัดชุดรับปริญญาของกิฟแล้ว
โหพี่ พี่เล่นตลกอะไรของพี่เนี่ย เงินแค่เนี้ย ก็คงซื้อได้แค่ของในตลาดแหละ ฉันไม่ใส่ชุดที่ซื้อในตลาดหรอกนะ ฉันเรียนจบกฎหมาย ฉันต้องใส่ชุดที่ดีๆหน่อย อ๋อแล้วอีกอย่างอ่ะ ฉันทำงานแค่หนึ่งวันนะ ได้เงินมากกว่าพี่ทั้งเดือนอีก
กิฟพูดแบบนี้หมายความว่าไงแต่งานที่พี่ทำมันก็เป็นงานที่สุจริตนะเงินที่เราใช้จ่ายอยู่ทุกวันมันก็เป็นเงินที่พี่ขายพวงมาลัยมา
พอ ฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น อ๋อ แล้วอีกอย่าง คืนเนี้ย พี่นอนตรงนี้นะ ฉันไม่อยากให้พี่เข้าใกล้ฉัน
กิฟ กิฟ เป็นอะไรของเขา
เนิ่น มึงรู้ปะ เมื่อวันก่อนอ่ะกูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง โคตรน่ารักเลย
จริงเหรอพี่ พี่จีบสาวเก่งนี่ว่างๆสอนผมหน่อยสิ
เอางี้นะเว้ยเนิ่น ถ้าเองมีเงินอ่ะ ผู้หญิงที่ไหนเขาก็มองเองทั้งนั้นแหละ
โอเคพี่
เฮ้ย นั่นมันแฟนของผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า
พี่ครับพวงมาลัยไหมครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาทครับ
งั้นเอาพวงหนึ่ง แล้วก็ฝากเอาไปให้แม่งด้วยนะ
อะไรของเขา
โห บริษัทพี่เนี่ยสวยจังเลยนะคะ พี่เนี่ยเก่งมากเลยนะคะ ไม่เหมือนแฟนหนูอ่ะ ขายพวงมาลัยอยู่ข้างทาง
อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอเมื่อวานพี่ก็เพิ่งเจอมาพี่ว่า หนูไปเลิกกับมันแล้วมาอยู่กับพี่ดีกว่า เดี๋ยวพี่อ่ะ จะดูแลหนูเอง
จริงเหรอคะ งั้นหนูจะไปเลิกกับมันเลยค่ะ อืม หนูก็ไม่อยากอยู่กับผู้ชายจนๆแบบมันหรอกค่ะ
สวัสดีครับบอส
ค่ะ คนนี้ใครเหรอคะ
เออคนนี้คือแฟนผมเองครับผมอยากพามาให้บอสรู้จักแล้วก็พามาให้หุ้นส่วนบริษัทของเรารู้จักด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเติร์ด คุณโจ้ นี่คือหุ้นส่วนบริษัทใหม่ของเรา เขาคือคนที่ขายพวงมาลัยที่ส่งออกต่างประเทศ ผลงานของเขานี่ได้รับผลตอบรับดีมากเลยนะคะ คุณเติร์ดคะ คนนี้ชื่อโจ้ค่ะ เป็นผู้จัดการของบริษัทเราค่ะ
สวัสดีครับ
และคนนี้ก็เป็นแฟนสาวเขาค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
กิฟค่ะ
ยินดีที่ร่วมงานนะครับ ถ้าผมไม่มาวันนี้ ผมก็จะไม่รู้ความจริง แต่ว่า ผมขออะไรบางอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
คือ ผมขอไล่เขาออกครับ
ฮะ
เพราะว่า เขาเป็นแฟนใหม่ของแฟนผม ผมทำงานด้วยกันไม่ได้ คือ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแฟนผมเอง พวกเรายังไม่ได้เลิกกัน และเขาก็มาเล่นชู้กับผู้จัดการของคุณ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่ผมทำธุรกิจนี้ ที่ผมไม่บอกเขา เพราะว่าผมอยากเซอร์ไพรส์เขาตอนที่เขาเรียนจบ แต่เขากลับมาดูถูกผม และทำแบบนี้กับผม
คุณโจ้คะ ฉันขอไล่คุณออกค่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทฉันอีกนะคะ มันอาจจะทำให้เสียภาพพจน์ของบริษัทได้ค่ะ
บอสครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลิกผู้หญิงคนนี้ตรงนี้เลยครับ
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
หยุดนะ อย่ามาทะเลาะกันในบริษัทของฉัน ฉันพูดคำไหนคำนั้น ออกไป
แต่บอสครับ
ออกไป ไป
เดี๋ยวก่อน ผมขอฝากพวงมาลัยนี้ ไปให้แม่คุณด้วยนะครับ และคุณเก็บข้าวของออกไปจากบ้านผมซะ เพราะว่าที่ตรงนั้น ผมจะทำเป็นที่รับเลี้ยงหมาจรจัด ออกไปเลยละ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พวกเราคมลอยเดือนสิบเอ็ดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เล่นเกมค่ะ
เล่นเกมอะไร
นี่ค่ะ
อธิบายเลย
อุปกรณ์ของเรา แก้ว <laughs> แก้วต้องไม่ต้องบอก
โอเคไหนแก้วครับ
นี่ค่ะ แล้วก็น้ำเย็นนะคะ เอาแบบเย็นจัดๆนะ แล้วก็
จะมีลูกอมครับนี่ครับอืม
เออ เอาลูกอมที่เย็นๆอะไรก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นอันนี้
อันนี้คือ ลูกลูกอมที่เย็นนะครับ เราจะกินไปคนละเม็ด
อืม
แล้วก็จะกินน้ำ
ตาม
นี่ฮะ คนละแก้ว เรามีเวลา กี่วิ
สามสิบวิค่ะ
สามสิบวินะครับ ให้กินให้หมดในน้ำในแก้วนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้เงินรางวัลไปเลย
สองแสนบาท
เยอะไปเยอะไป
ยี่สิบบาท
โอ้ยอ้าวยี่สิบบาท
โอ้โห
อะไรวะเนี่ยไม่ไม่ตามที่ตกลง
แล้วใครจะเล่น
แล้วใครจะเล่น
ไม่ตามที่ตกตกลงเลย
สองร้อยครับสองร้อยก็คือเล่นสนุกสนุกนะครับ
สองร้อยก็ได้อยู่ค่ะได้กินข้าว
ใช่
อ่ะใส่น้ำเลยค่ะ
เฮ้ยก่อนอื่นต้องกินลูกอมก่อน
โอ้
อ๋อต้องกินลูกอมก่อน
เอา
ขนลุก
คนละเม็ดเอาไปเลย
กินเลยใช่ไหม
ใช่กินเลย
อืมแค่กินเปล่าๆยังแบบเย็นอะ
อืม อืม
คิดว่าไงครับชนะไหมวันนี้
คิดว่าชนะแน่นอนค่ะ
สบายสบายสองเม็ดสี่เม็ดยังได้เลย
ใช่เพิ่มอีกเม็ดยังได้เลย
ทางนี้เขาดูแย่สุดเลยนะเนี่ย
ไม่เราแค่แสดงแต่จริงๆเราทำได้ใครก็ได้มาเลย
โอ้โห
โอเคมา
คนแรกนะ เราจะมีเวลาในการกินนะครับสามสิบวิพร้อมยัง
เดี๋ยวนะครับโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูแก้วก่อนแก้วก่อนเย็นไหม
หนึ่ง นี่ฮะเออ
จำไว้นะทุกคนต้องเต็มอย่างนี้เลยนะ
เออ
ล้นเลยไหม
พร้อมนะครับ
กินเลย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเพดานเย็นหมดเลยอ่ะ
เหรอ เหมือนจะมาดีนะ
เฮ้ย
จะยอมแพ้ไหม
ไม่ เริ่มยังเหลืออีกเยอะค่ะอีกสอง
ยี่สิบสองวิอะ
อุ้ยทุกคนคะเราว่าเราน่าจะโอเคค่ะเรายอมดีกว่า
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วไม่ได้
หมดเวลา
ได้แค่นี้เนี่ยถ่ายดู
พี่ว่าแพ้ไหน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ย
น้อยกว่าเราอีก
โอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอมันเย็นมากเลยเหรอ
โอ้ยเดี๋ยว มันจะบ้า
อีกนิดนึงยังยังไม่หมดเวลา
ตาแดงมาแล้ว
ถึงแล้ว
เออ ทำไม่ได้
โอ้โหแต่
เอาวัดกันดูวัดกันดูใครชนะใครชนะ
หมดไหมหมดไหม
โอ้โห
ไม่หมด
ใครชนะ
มาดูอันนี้ของบอแป๊ะฮะอันนี้ของผม
เย้เราชนะ
เท่ากัน โอเค โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เขาไม่เย็นเหรอ โอ้โห
โอ้
เฮ้ยจริงหรือเปล่า ตอนนี้สิบสามวินาทีโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
โห
เย็นเย็น
เพื่อนเก่งมากทุกคน
เย็นเย็นเย็น
เขาทำได้ไงครับ
น้ำตาไหล น้ำตาไหลจริงๆน้ำตาไหล
นี่ นี่ไม่เย็นเลยเหรอ
เย็นน้ำตาไหลเลย
สิบเก้าวินาที
สิบเก้าวิ
โห เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเจอกันเนิ่นครับเนิ่นเดี๋ยวเนิ่นจัดให้นะฮะเดี๋ยวต้องมาเจอเนิ่นใช่ไหมแวะ
ใช่ครับใช่ใช่
เออเดี๋ยวมาเจอเนิ่นโอเค
มาค่ะ
สองเมตรนะครับกินเข้าไปนี่ฮะดูก่อนดูก่อน
สามไม่ใช่หรออ๋อโอเค
สอง
สองเมตรนะครับ
โอเค
สองเมตรนะสองเมตรนะ
ไม่สี่นะ
สอ
อ๋อ
ง สองนะอ่ะหา
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องใจเย็นๆเดี๋ยวได้รู้
นี่ใส่น้ำไปแล้ว
ต้องเท่านะ
ประมาณนี้นะ ใช่ไหม
เย็นหรือเปล่าเฟิร์สจับดูดิแก้วเย็นหรือเปล่า
เฮ้ย
น้ำเย็นหรือเปล่า
ยังไม่ค่อยเย็นเลยอ่ะ
โอ้โห ลองจับดูลองจับดู
โอ้โห ไม่เย็นเลยจริงๆ
โอ้โหขี้โกงอ่ะ ล็อกผลประกวด
ไม่พอแล้วนั่นเยอะเกินไปแล้วเทอีกนิดเทอีกนิด
โอเคอ่ะใส่เพิ่มอีกนะ โอเคเทออกนะ โอเคนะ
ได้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 
เคเค
โอเค
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเร็วกว่าเพื่อนอีกอ่ะ
เฮ้ย
กี่วิวะเนี่ย
หกวิ
เฮ้ย
ยี่ต้อง
เฮ้ยสองคนนี้
โอ้โหวิ
โอ้โหทุกคนดูนะคะหกวิจริงๆด้วย
โอ้โหหกปีจริงๆ
เฮ้
งี้
ย
งี้ต้องเพิ่มไปหกร้อยไหมงี้ต้องเพิ่มไปหกร้อย
เนิ่นทำยังไงครับเนิ่นทำยังไง
โอ้โหกั้นใจนะครับผม
มันต้องมันต้องรีบกิน
ใช่กั้นใจ
เออ
จริงๆมันมันมีวิธี
แล้วรีบกินเลยทีเดียวใช่
ก็คือต้องรีบกิน
อันนี้คือรู้มาก่อนหรือเพิ่งมา
โห
เพิ่งรู้เลยแต่ว่า
ไม่รู้เพิ่งรู้ตอนกินเนี่ยแหละ
มัน มันวัดใจไงพี่
เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันยังไม่รู้สึกเย็นเท่าไหร่มันจะรู้สึกเย็นตอนหลังก็เลยรีบกินก่อน
ใช่
แต่
เลย
ใช่
ของเราอ่ะเหมือนกินไปแล้วเหมือนอมอ่ะเพราะมันเย็นไงก็เลยไม่กินสัก
คือ
เย้
ที
คืออันนี้ไม่รู้มาก่อนนะแต่ว่าคิดว่าถ้าแบบถ้าอมไว้อ่ะมันจะเย็น
ใช่ ใช
เออ
ก็เลยแบ่บต้องรีบ
ก็เลยรีบ
รีบเลย
อืม
แต่ไม่ได้
แต่เมื่อกี้
เราก็รีบกินอยู่นะเออดูเราดิตอนแรกมั่นใจมากอมแต่ไม่ไหวอ่ะ
เราก็รีบกินแล้วแต่ว่าไม่ไหว อืม
คอมันคนละชั้นไงนะ
โอเค
โอ้ย
ผลการประกวดของเราก็สรุปออกมาแล้วนะคะว่าคนที่ชนะก็คือคุณเนิร์นนะคะนี่เราจะมอบเงินรางวัลสองแสนบาทให้กับคุณเนิร์นนะคะแต่แต่
ขอบคุณครับ
นี่เป็นไงตัวมือต่อไปอีกคนหนึ่งก็กินหมดเหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่ถึงสามสิบวิเหมือนกันเราก็จะให้ด้วยสองแสนบาทรับไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่นเกมอะไรอีกทุกคนติดตามได้เลยบอกเลยว่า มีทั้งหนังสั้นมีทั้งเกมมีทุกอย่างมาติดตามช่องเราได้เลยนะคะโคมลอยเดือนสิบเอ็ด พูดอะไรต่อเนิ่นต่อ <laughs> พูดไม่ถูกแล้ว
ก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็คนนี้พี่เฟิร์สเป็นนางร้ายนะครับ แล้วก็พี่พอแป๊กเป็นนางเอกนะครับส่วนผมตากล้อง
ได้แต่
แล้วก็ตอนนี้พี่เติร์ดพระเอกถือกล้องอยู่นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า พระเอก ก็มีตัวไล่ตัวหนึ่ง โอเค
บ๊ายบายค่
บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ะ
ย รอติดตามเกมต่อไปได้เลยและคุณมาลุ้นกัน เนิ่นบอกดิเออ
เกมต่อไปกวาดเรียบเหมือนเดิม
เออ
ยอด
บ๊ายบายค่ะ